อ่าวันนี้ที่อาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ สภาพคุณเต้เต้ จ่ายด้วยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ voucher ค่าอาหาร อย่าหันหน้าหนีสิครับ อิ่มไหมครับ อิ่มไหมครับ
อีกยังไม่จ่ายนะ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
จ่ายด้วยนะครับ
บอกเรื่องเสียตังค์นี่ดีเดินหนีตลอด วันนี้ก่อน วันนี้ก่อน อร่อยไหมไอ้เต้ไอ้ห่าเป็นไงครับ
อ๋อ
เป็นไงครับ
จะอ้วกแล้วครับ
จะอ้วนนี่อิ่มหรืออร่อย
อิ่ม
อ๋อ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
หน้าตามึงให้มันอร่อยดิ
มันโดนบังคับกินเลย
ทำไมอร่อยทำไงอร่อยทำไง
อร่อยเลย แต่ขนม